สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกท่านเลยนะคะ สวัสดี FC ผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะ วันนี้อยู่กับวันนิสามิวสิคค่ะ เช่นเคยค่ะพี่ๆวันนี้เราอยู่ที่ร้านของเราสาขาอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะคะ ก็ก่อนอื่นก็ขอบคุณลูกค้าขอบคุณ FC ที่ติดตามนะคะ แล้วก็ บางคอมเมนต์นะคะที่คอมเมนต์เข้ามาเราอาจจะไม่เห็นนะคะ เราก็ไม่ได้ตอบก็ขอโทษขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ และวันนี้นะคะเรามีสินค้ามานำเสนอพี่ๆเหมือนเดิมค่ะ สินค้าตัวที่ว่าก็คือตัวนี้นะคะ อยู่ข้างๆนี้นะคะ สินค้าตัวนี้นะคะคือเอฟเฟกนะคะเอฟเฟกตัวนี้จะช่วยในเรื่อง เอฟเฟกตัวนี้จะช่วยในเรื่อง การพูดไมค์การร้องเพลงนะคะ หรือว่ากรณีที่ mix ของพี่ๆไม่มีเอฟเฟกนะคะ หรือว่าเอฟเฟกเสียเอฟเฟกที่มากับ mix มันไม่ดีนะคะ เราก็สามารถเอาเจ้าตัวนี้นะคะ ไปเสริมได้นะคะ แล้วเสียงเขานี่ดีมากเลยนะคะ มี โปรแกรมให้เยอะมากค่ะ ตั้ง 200 โปรแกรมเลยทีเดียวนะคะสำหรับเอฟเฟกรุ่นนี้ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูไปชมกันนะคะ แกะกล่องให้ดูกันแล้วก็จะลอง test เสียงให้พี่ๆฟังด้วยค่ะ น้ำเสียงของเขานี่อยากจะบอกว่าสุดยอดมากๆค่ะรุ่นนี้ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังน้ำเสียงของเขา แล้วก็ไปดูหน้าตาของเขากันค่ะ โอเคค่ะพี่เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาของเจ้าเอฟเฟกกันนะคะเอฟเฟกตัวนี้มีชื่อว่าเอฟเฟก ALESIS นะคะ รุ่น Microverb 4 ค่ะ มาดูข้างในกันค่ะ ข้างในก็จะมีหนังสือคู่มือมาให้ค่ะ แล้วก็จะเจอเอฟเฟกเลยนะคะ เปิดขึ้นมา นี่นะคะเอฟเฟกของเราหน้าตาเป็นแบบนี้ นี่นะคะหน้าตาของเขาค่ะ อันนี้คือด้านหน้านะคะ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกัน สำหรับด้านหลังนะคะ ช่องสัญญาณเข้า output นะคะ จะเป็นแบบ jack phone mono นะ ส่วนขาออก output นะคะ จะเป็น เหมือนกันเลยนะคะ เป็น jack phone mono เหมือนกันนะคะ ขาเข้าขาออก แล้วฝั่งทางนี้นะคะ ตรงนี้ก็คือ ช่องเสียบอะแดปเตอร์ ส่วนด้านหลังนะคะ ด้านหลังจะเป็น Made in ไต้หวันนะคะพี่ๆ นี่นะคะ หน้าตาของเขาสวยงามมากเลยค่ะพี่ๆ มีโปรแกรมให้ทั้งหมด เกือบ 200 โปรแกรมเลยทีเดียวนะคะ โปรแกรมให้มาเยอะมากๆเลยค่ะ โปรแกรมเอฟเฟก และในส่วนของ หม้อแปลงนะคะ ก็จะมีมาให้ มาดูกันค่ะ นี่นะคะเป็น อะแดปเตอร์นะคะ หม้อแปลง โอเคค่ะพี่ๆหน้าตาเขาก็จะประมาณนี้นะคะ มี อะแดปเตอร์หม้อแปลงมาให้ ก่อนที่เราจะไปฟังเสียงกันเดี๋ยวเราไปดูหน้าตาเขาชัดๆกันนะคะ อันนี้ก็หน้าตาเอฟเฟกของเรานะคะ เอฟเฟก ALESIS Micro Workflow ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราให้ช่างของเราต่อให้แล้วไปฟังเสียงพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นเสียงที่ยังไม่ได้ผ่านเอฟเฟกนะคะ ตอนนี้เราต่อแล้ว แต่ว่าเรายังไม่ได้เปิดเอฟเฟกเข้าไปที่ mix นะคะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงที่เราใส่เอฟเฟกเข้าไปแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่โปรแกรม 01 นะคะ เริ่มตั้งแต่โปรแกรมแรกกันเลยนะคะ ตัวนี้เป็นตัวเปิดนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งของเราทุกท่านค่ะ วันนี้อยู่กับวันนิสามิวสิคค่ะ วันนี้รีวิวเอฟเฟกต์ ALESIS Micro Workflow นะคะ เอฟเฟกต์ที่ใช้อยู่เป็นหมายเลข 01 นะคะ เดี๋ยวเราจะไป 02 เวลาเปลี่ยนเอฟเฟกต์ให้หมุนตัวนี้นะคะ ค่ะ หมุนเบาๆก็ไปแล้วนะคะ อันนี้เป็นหมายเลข 02 นะคะ เสียงก็จะประมาณนี้นะคะ เสียงดีมีคุณภาพเหมือนกันนะคะ เราต้องลองไปเรื่อยๆนะคะ เราชอบเบอร์ไหนเราก็หยุดที่เบอร์นั้นค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้หมายเลข 03 ค่ะ เอฟเฟกต์เบอร์ 3 นะคะ เสียงก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ต่อไปเบอร์ 4 ค่ะ โลโล 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 อันนี้หมายเลข 04 นะคะ เอฟเฟกต์ ALESIS Micro Workflow ของเรามีทั้งหมดเกือบ 200 เสียงเลยนะคะ เดี๋ยวไปหมายเลข 05 ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งค่ะ อันนี้อยู่เอฟเฟกต์หมายเลข 5 นะคะ หรือว่า 05 นั่นเองนะคะ ต่อไป 06 ค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นหมายเลข 06 นะคะ น้ำเสียงก็จะประมาณนี้ไม่แตกต่างกันมากนะคะ หมายเลข 07 ค่ะ เสียงก็จะก้องๆหน่อยนะคะ โอเคค่ะ ตัวนี้เป็น หมายเลข 08 ค่ะ โล 1 2 3 4 5 โลโล1 2 3 4 5อันนี้เป็นหมายเลข09นะคะ โอเคค่ะเราจะลองให้พี่ๆฟังประมาณนี้นะคะมีทั้งหมดเกือบ200เสียงเลยทีเดียวนะคะโอเคค่ะฝากพี่ๆไว้ด้วยนะคะ ค่ะฝากพี่ๆชาวเครื่องเสียงของเราไว้ด้วยนะคะ เอฟเฟกต์ ALESIS Microverb 4 ลูกค้าส่วนใหญ่นะคะที่ซื้อมิกเซอร์ไปนะคะกรณีมิกเซอร์ที่ไม่มีเอฟเฟกต์นะคะเราสามารถเอาเอฟเฟกต์ตัวนี้ไปเสริมได้นะคะหรือว่าเอฟเฟกต์ที่มากับ mix นะคะเสียงไม่ดีนะคะเราก็สามารถเอาตัวนี้ไปช่วยได้นะคะช่วยในการร้องการพูดนะคะเป็น ช่วยได้หลายอย่างเลยนะคะสำหรับเอฟเฟกต์ตัวนี้ก็ฝากพี่ๆของเราไว้ด้วยนะคะฝากพี่น้องชาวเครื่องเสียงไว้ด้วยค่ะเอฟเฟกต์ ALESIS Microverb 4 ค่ะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะแล้วก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวเสียงของเจ้าเอฟเฟกต์ตัวนี้นะคะเอฟเฟกต์ ALESIS Microverb 4 นั่นเองนะคะก็ฝากพี่ๆของเราไว้ด้วยนะคะเอฟเฟกต์ตัวนี้นะคะมีโปรแกรมเสียงเยอะมากๆเลยค่ะเลือกได้แบบจุใจกันไปเลยนะคะส่วนราคาค่าตัวนะคะราคาค่าตัวอยู่ที่ 2,600 บาทเท่านั้นนะคะราคามีขึ้นมีลงนะคะถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ add ไลน์มาคุยกันได้ค่ะ ID Line 0870123898 ค่ะหรือว่าจะโทรมาสั่งซื้อก็ได้นะคะเพราะว่าที่ร้านมีบริการเก็บปลายทางแล้วนะคะ อีกหนึ่งช่องทางการติดต่อนะคะคือ Facebook ค่ะชื่อ Facebook วันนิสามิวสิคค่ะ สุดท้ายนี้ฝากพี่กดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้น้องด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย